สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้มารีวิวสู้ฝนอีกหนึ่งคัน ขออีกสักคันนะคะ เป็นตัว Isuzu D-Max All New ตัวสูงนะคะ ตัว Highlander สี่ประตูค่ะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ เครื่อง สองจุดห้า เป็นรุ่นตัว Z vgs นะคะ ได้สีดำสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถรอบคันกันนะคะ อ่า สภาพด้านหน้านะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยเลยนะคะ ไม่มีแตกร้าวค่ะ สภาพสีสันสวยงามนะคะ ไฟฝั่งนี้ก็อยู่ในสภาพดี ฝากระโปรงสีสันสวยงามค่ะ มีเปียกนิดหน่อยนะคะ ฝนโปรยนิดๆ กระจกก็ไม่มีแตกร้าวนะคะ อยู่ในสภาพดีติดฟิล์มเรียบร้อย ภาษีนะคะ ขาดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกแปด นะคะ ก็เพิ่งขาดไปเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ จบในราคานี้พร้อมโอนและต่อภาษีให้ด้วยนะคะ ดูสีสันด้านข้างค่ะ อ่า ด้านข้างสีสันสวยงามนะคะ ในส่วนของแม็กได้เดิมของ Isuzu เขานะคะ ยางก็จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ยางขอบ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็แชททรงแชสซีสภาพดีนะคะ ไม่มีผุ ซอกหลืบสวยนะคะ ซุ้มลงซุ้มล้อ บันไดเสริมข้างอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเปิดดูประตู ด้านในฝั่งคนขับนะคะ แผงประตูสวยค่ะ สภาพดีนะคะ โทนก็จะเป็นโทนดำเทานะคะ ด้านใน ดูดุเลย สภาพเบาะนั่งนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าทั้งสองฝั่งเลย สภาพดีนะคะ ไม่มีฉีกขาดค่ะ นี่เดิมๆค่ะ คอนโซลหน้าสวยนะคะ รุ่นนี้เขาได้จอได้กล้องหลังนะคะ พวงมาลงพวงมาลัยหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์กระปุก five speed ห้าเกียร์นะคะ แล้วก็ช่องเก็บของเก็บของตรงกลางนะคะ เปิดใช้งานได้ปกติ ช่องด้านหน้า นี่นะคะ เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ดูด้านบนนะคะ สภาพดี มีร่องรอยเจิมมาเล็กน้อยนะคะ ซอกหลืบน็อตด้านข้างนะคะ น็อตเดิมไม่ขยับนะคะ ดูน็อตด้านหน้าค่ะ แสงเยอะ เดี๋ยวปรับแสงแป๊บไหนนะคะ ดูรอยองค์รอยอาร์คนะคะ ไล่ไป อืม อาร์คเดิมๆ ชัดๆโรงงานนะคะ ดูฝั่งนี้กันบ้าง ด้านหลัง ด้านหลังก็จะกว้างๆนะคะ เปิดใช้งานได้สะดวกนะคะ แผงประตูสวย ด้านในก็เป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหลัง สภาพดีไม่มีฉีกขาดนะคะ ผ้าคีริ้วหนูเช็ดรถเอง <laughs> เพดงเพดานสวยนะคะ นี่ซอกหลืบ มาดู แม็กไลเนอร์กันบ้างนะคะ สภาพแม็กไลเนอร์อยู่ในสภาพดี ไม่มีร่องรอยการเจาะรูมา ใส่คอกใส่หลังคาไม่มีนะคะ ดูด้านหลังค่ะ ไฟด้านหลังมีกรอบนะคะ สภาพไฟก็ไม่มีแตกร้าวค่ะ สีสันด้านหลังสวยงาม ได้กล้องหลังนะคะ อ่า ไฟด้านนี้ก็อยู่ในสภาพดีนะคะ กันชนท้ายพร้อมนะคะ อยู่ในสภาพดีไม่มีบุบนะคะ ทะเบียนเชียงใหม่เลยคันนี้นะคะ แหนบเหมือนจะออกไปแผ่นหนึ่งนะคะ นี่เหลือสี่แผ่นนะคะ ด้านล่างไม่มีผุนะคะ สภาพดี ท่อไม่ดังนะ ไม่ใช่ไม่ดัง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ท่อแต่งนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่พร้อมใช้งานหนึ่งเส้นนะคะ มาดูนะคะ ด้านหลังไล่ไปนะคะ รอยองค์รอยอาร์คนะคะ น็อตเดิร์ดไม่ขยับนะคะ วงกลมคมกริบด้านล่างนะคะ มาดูฝั่งนี้ค่ะ รอยองค์รอยอาร์คไล่ลงไปนะคะ คมชัดนะคะ น็อตไม่ขยับค่ะ อ่า โอเค มาดูสีสันฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็สีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวดูด้านในฝั่งคนขับนะคะ ฝนตกไล่หนูอีกแล้ว นี่แผงประตูสวยนะคะ กล้องโฟกัสก่อนแล้ว ชึบ อ่า แผงประตูสวยนะคะ ด้านนงด้านในสภาพเบาะสภาพดีนะคะ น็อตเนิร์ดด้านข้างนะคะ ไม่ขยับนะคะ อ่า แชร์สติกเกอร์อยู่นะคะ ดูน็อตด้านหน้านะคะ กล้องไม่โฟกัสเลยอ่ะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยสินะ แกะดูรอยองค์รอยอาร์คนะคะ นี่ รอยอาร์คชัดๆนะคะ เดิมโรงงาน อ่า ประมาณนี้ ส่วนด้านหลัง เก็บผ้าก่อน แผงประตูก็สวยนะคะ ด้านหลัง รอยอาร์ค ด้านนั้นลืมแกะให้ดู นี่นะคะ อาร์คไล่ไปด้านบน ชิบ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 แสงเยอะไปหน่อย เนี่ยนะคะ อาร์คชัดเดิมโรงงานนะคะ เดี๋ยวเช็คกระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ขึ้น อ่า ใช้งานปกตินะคะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ ลง ลงสุดได้แค่นี้ ขึ้น อ่า นะคะ ก็ใช้งานได้ ปกติดี แต่ว่าลงได้แค่ถึงนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันกว่ากิโลค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องกันนะคะ ฝนตกเริ่มลงมาเล็กน้อยนะคะ รุ่นนี้นะคะ Z vgs ตัวท็อปก็จะได้ระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ เครื่องก็จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า vgs ดี ดี ไอ นะคะ ดูเครื่องก่อนนะคะ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะคะ ลายตรงลายข้างซอกสวยนะคะ คานด้านหน้าค่ะ วงกลมคมกริบนะคะ แผ่นเพจเรียบกริบค่ะ น็อตเดิมไม่ขยับนะคะ คานหน้าเดิมๆเลย นี่ตอกอตอกอาร์คอยู่ครบนะคะ น็อตไม่ขยับนะคะ ด้านหน้าคานด้านหน้าคานเหล็กไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ฝากระโปรง ตัวแผงกันความร้อนยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ก็ฝากระโปรงได้เดิมของ Isuzu นะคะ สติ๊กเกอร์เดิมๆนะคะ ราคาเปิดนะคะ คันนี้ได้รุ่น Z vgs ตัวสูง Highlander นะคะ All New สี่ประตู สวยเดิมนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝนไล่บีมอีกแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ